คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ อยู่ไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ The Magician ค่ะ ใบที่สองค่ะ ราชาถือไม้เท้าค่ะ ใบที่สามค่ะ หนึ่งดาบค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ จะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ คนที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ จะได้ทดลองในสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วส่งผลดีต่องานของคุณอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าคนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะ ก็ได้มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะทำให้คุณได้พัฒนาความรู้ความสามารถของคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ แต่ความหมายของไพ่ก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ในดวงชะตาของคุณในช่วงเวลานี้จะมีองค์พระพรหมนะคะ คอยดูแลดวงชะตาอยู่นะคะทำให้คุณนะคะสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาหรือว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ดีในช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ใครมีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ แล้วก็สุขภาพก็สามารถที่จะไปลองขอต่อองค์ท่านได้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานค่ะ ท่านจะช่วยในเรื่องของการงานของคุณให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่มันมีอยู่นะคะ มันจะได้คลี่คลายไปค่ะ ในเรื่องของการงานเนี่ย จะมีการงานที่ค่อนข้างจะต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะมักจะส่งงานมาให้นะคะ เพราะว่าคุณมีความสามารถนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ แต่ว่าความที่มันเยอะนะคะ ก็จะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยได้นะคะ แต่ว่ามีผู้ใหญ่นะคะ คอย support แล้วก็คอยให้กำลังใจคุณอยู่นะคะ หรือว่าคอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าอุปสรรคใดๆที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ คุณก็จะสามารถฟันฝ่ามันไปได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะพ้นปัญหาต่างๆได้ไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันพฤหัสบดีทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ